พ่อครับ หมอครับ เป็นยังไงบ้าง เราได้รักษาทางเดินหายใจของเขาแล้ว ตอนนี้เราต้องตรวจค่าสารพิษคาร์บอนไดออกไซด์ก่อน ที่นี่มีเครื่องวัดไหม นี่ไงครับ ช่วยวัดที ฉันจะทำการเช็คการหยด ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายท่อนบนของผู้ป่วยถูกเผาไหม้ ฉันรู้ว่าน้ำหนักตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโล จากการที่ฉันแบกเขาก่อนหน้านี้ ปริมาณเท่านี้ก็น่าจะพอ ค่า ซี โอ เอช จี บี เท่าไหร่ครับ ซี โอ เอช จี บี คาร์บอกซีฮีโมโกลบิน ซึ่งวัดเพื่อตรวจหาพิษของคาร์บอนมอนอกไซด์ ในคนที่สูบบุหรี่ทุกวันมีค่า ซี โอ เอช จี บี ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ ซี เอ็น เอส เสียหายอย่างถาวร ซี เอ็น เอส ระบบประสาทส่วนกลาง ถ้าสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เกิดอาการโคม่า และในกรณีส่วนใหญ่ก็เสียชีวิต อา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ โล่งอกไปที มันต่ำกว่าที่ฉันคาดไว้เสียอีก สามีของฉันอาการเป็นยังไงบ้างคะ พ้นวิกฤตแล้วครับ จากการที่สามีของคุณป้าอยู่ในกองเพลิง ระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ของสามีคุณป้าต่ำกว่าที่คาดไว้ครับ จากที่ผมดูคือ ผมคิดว่านั่นเป็นเพราะว่าคุณป้าดึงเขาออกจากควันในทันทีครับ ดีจริงๆ ขอบคุณคุณหมอนะคะ แม่ เดี๋ยวก่อนคุณหมอครับ แขนของคุณหมอ อ่า ไม่เป็นไรหรอก เจ็บนิดเดียวเอง ไม่ อาการบวมนั้นมากถึงขั้นอาจจะกระดูกหักได้ เขาอุ้มพ่อของฉันลงมา และแม้แต่กระทั่งทำการรักษาด้วยแขนที่มีสภาพแบบนั้น ถ้าตอนนั้นรถไม่ติดในรูนั้น ผมคงไม่ได้พบกับหมอจางสินะ และผมคงไม่สามารถช่วยชีวิตพ่อแม่ของผมได้ และสิ่งต่างๆในตอนนี้อาจแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง บุคคลนี้ แน่นอนเป็นผู้ช่วยชีวิตที่ส่งมาจากสวรรค์ ครับ หมอซัน หมอจาง นายอยู่ไหน ผมกำลังไปโรงพยาบาลด้วยรถฉุกเฉินพร้อมผู้ป่วยฉุกเฉินจากซอนโดดงครับ ผู้ป่วยฉุกเฉินงั้นเหรอ นายจะมาถึงนี่ได้เหรอ ฉันได้ยินมาว่าถนนพังไปหมดแล้ว ผมพร้อมคนขับที่เก่งที่สุด ถ้าคุณหมอต้องการเราจะไปให้ได้ ผู้ป่วยได้รับการรักษาฉุกเฉินแล้ว แต่มีที่ว่างในโรงพยาบาลเหลืออีกไหมครับ ฉันจะหาที่ว่างให้ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น แต่ที่นี่ก็วุ่นวายมากเหมือนกัน ที่นี่เต็มไปด้วยผู้ป่วย ความเสียหายส่วนใหญ่ในวันนี้เกิดจากอุบัติเหตุรถชน การบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวที่ถาโถมเข้ามาใส่เมือง และทำให้ผู้ขับขี่ชนกันหรือชนเข้ากับทางเท้า สถานการณ์ของผู้เสียชีวิตนั้นเลวร้ายพอๆกับในคอมเพล็กซ์อุตสาหกรรม แผ่นดินไหวทำให้เกิดการรั่วไหลของก๊าซพิษ ส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับก๊าซพิษเป็นจำนวนมาก เป็นวิกฤตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในมหาวิทยาลัยแดฮันสาขาคยองจู ที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยฉุกเฉิน และถูกโยนเข้าสู่สถานการณ์ของเบดแลม อ้อ หัวของผม เรามีผู้ป่วยที่ได้รับสารพิษจากคอมเพล็กซ์อุตสาหกรรมค่ะ ช่วยเอาน้ำเกลือมาเพิ่มด้วยครับ แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชาย ขอทางด้วยครับ ผมเห็นเจ้าหน้าที่มากมายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาทั้งหมดเป็นใครมาจากไหนกัน อา พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินที่ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลภาคอื่น รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผู้คนจำนวนมากจึงถูกส่งตัวมาที่นี่ ซึ่งมาจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติโดยเฮลิคอปเตอร์ สถานการณ์ฉุกเฉินจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ใครจะไปคิดว่าฉันจะได้สัมผัสกับโปรโตคอลที่ฉันเคยเห็นแค่ในหนังสือเรียน หา ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นคนคนนั้นมาก่อนนะ
ฮยอนจุน ระวัง อาฟเตอร์ช็อกกำลังจะมา
ทุกคน ก้มลง อาฟเตอร์ช็อกกำลังจะมาอีกแล้ว ปกป้องผู้ป่วยด้วย มันจบลงแล้วหรือยัง หมอจางคะ หมอจางคะ หมอซันอยากให้คุณมาที่ห้องผ่าตัดด่วน สถานการณ์ค่อนข้างเลวร้ายค่ะ หรือว่า ไปกันเถอะ คุณไม่ได้ หมายความว่าไง ยังไม่เสร็จการผ่าตัดม้าม และยังมีเลือดออกจากตับอยู่ คุณคิดว่าคุณจะไปไหนได้ล่ะ ถ้าเรายังไม่ได้เย็บแผลเลยด้วยซ้ำ ฉันจะไม่ตายอย่างหมาในที่แบบนี้หรอกนะ ใครจะรู้อะไร ถ้าเกิดแผ่นดินไหวอีก และครั้งนี้ตึกมันถล่มลงมาทับหัวของเราล่ะ เลือดไม่ได้ออกอะไรมากนัก เขาควรจะโอเคนะ ไปกันเถอะหมอโจ อาจารย์ปาร์ค โอ้หมอจาง ผมจะไปตามศัลยแพทย์กลับมา เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผ่าตัด มะหมอจาง หมอซัน เกิดอะไรขึ้นกับการผ่าตัด พวกเขาบอกว่าจะไม่มากัน เพราะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะโฟกัสไปที่การผ่าตัดในตอนนี้ แต่พวกเขาสามารถทิ้งผู้ป่วยโอเพ่นไว้แบบนี้ได้ยังไง เราจะทำยังไงกันดี จะทิ้งไว้แบบนี้เหรอ ถ้าคนไข้ถูกปิด พวกเขาตายแน่ หมอจาง ไม่มีทางรู้เลยว่าจะมี aftershock ตามมาอีกตอนไหน คุณสามารถอยู่ที่นี่ได้ไหม เวลาเดียวที่ทีมศัลยกรรมจะออกจากห้องผ่าตัดได้ คือเมื่อตอนการผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้ว เราเห็นด้วยกับวิสัญญีแพทย์ ดี ทีมเวิร์กแบบนี้เราทำได้แน่ ดี
ผู้ป่วย เอ็ม บี เอ เป็นชายอายุ ห้าสิบสาม ปี หลังจากเข้ารับการผ่าตัดหลอดเลือดแดงแตก การรักษาก็หยุดลงระหว่างการผ่าตัดช่องท้อง
อย่างน้อยก็พยายามห้ามเลือดกันก่อน คิดว่าเราจะต้องไปที่ ดี ซี เอช ดี ซี เอช การผ่าตัดควบคุมความเสียหาย คุณหมอซัน มาเริ่มกันเลย หมอซันครับ ไม่มีทาง นี่มันมากเกินไปสำหรับผม นี่มันไม่ง่ายเหมือนการผ่าตัด ซี ที เอช ซี ที เอช โรคการกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะทำมันได้เพียงเพราะนายบอกให้ฉันทำ หมอซัน คุณทำได้ ไม่สิ คุณต้องทำ ถ้าคุณหนีไปจากตรงนี้ เราอาจจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตนะ เฮ้ย ที่นี่คือโรงพยาบาลของเรา ผมไม่สามารถที่จะวิ่งหนีออกไปได้ ในการศัลยกรรม นายได้รับหน้าที่แทนศัลยแพทย์หมอจาง อะไรนะครับ ฉันไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับนาย แต่ฉันรู้ว่านายไม่ใช่หมอฝึกหัดธรรมดา การตัดสินใจของนายที่แม้กระทั่งจะทำคลอดเด็กแรกเกิดฉุกเฉินออกมา นายมีทักษะเหนือกว่าฉันแน่ๆ อันที่จริงนายต้องตาบอดแน่ๆ ถ้านายไม่เห็นตัวเองอะนะ วิสัญญีแพทย์และพยาบาลที่มาจากโรงพยาบาลอื่น ไม่มีใครรู้ว่านายเป็นหมอฝึกหัด ฉันรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ขี้ขลาดเกินกว่าที่จะพูดออกมา แต่ฉันต้องการเดิมพันกับทักษะของนาย เข้าใจแล้วครับ เอาล่ะ ไปทำการรักษา ดี ซี เอส กันเถอะ วัตถุประสงค์ของเราคือการตรวจสอบบริเวณที่มีเลือดออก ห้ามเลือดและควบคุมการติดเชื้อภายในช่องท้อง ครับคุณหมอ รอนนี่ สถานะกระดูกหักของฉันเป็นยังไงบ้าง มันจะปลอดภัยในระหว่างการผ่าตัดไหม มันจะปลอดภัยในระหว่างการผ่าตัดไหม ฉันกำลังรักษาการหักที่ไม่สมบูรณ์แบบด้วยกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อของคุณอยู่ ฉันจะทำการปรับเปลี่ยนเพื่อไม่ให้กีดขวางการเคลื่อนไหวแขนของคุณ ยอดเยี่ยม ฉันจะสนับสนุนนายเองรอนนี่
ปล่อยให้ฉันเริ่มโปรโตคอล ดี ซี เอส
เริ่มได้ โอ้ ภัยพิบัติอะไรกันเนี่ย ฮยอนจุน นายโอเคใช่ไหม ช่วยใส่แพ็ค อาร์ บี ซี อีกชุดหนึ่งทีครับ อาร์ บี ซี คือถุงเลือด เช็คความดันเลือดไปด้วย ดูดเลือด ผ้าก๊อซมา อุณหภูมิร่างกายล่ะ ลดลงไปนิดเดียวครับ สามสิบห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส พระเจ้า ผมไม่สามารถทำอย่างเดียวได้หรอก นายคิดว่านายสามารถรับมือกับมันได้ไหมหมอจาง
การติดเชื้อในช่องท้องรุนแรงขึ้น
ก่อนอื่นเราต้องทำการกำจัดการปนเปื้อนของแบคทีเรียในช่องท้องก่อน ไม่เป็นไร ฉันจะเริ่มต้นที่ลำไส้ใหญ่
ทำการปรับปรุงการมองเห็นของคุณ
การเย็บลำไส้ใหญ่ เตรียมคลิปและผูก เอ็ม อี ที แซด ถือไว้ เอ็ม อี ที แซด คือย่อมาจากชื่อกรรไกรที่ใช้ในการผ่าตัดชนิดพิเศษ ผูก บ้าไปแล้ว นี่เขาสามารถระบุตำแหน่งพื้นที่ที่เสียหายได้ทันเวลา แต่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ยังไงกับเรื่องที่เหลือเชื่อในบนโลกใบนี้ ความรวดเร็วในการเย็บเป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงในการผ่าตัดฉุกเฉินนี้ ตัด ต่อไป
เช็คความเสียหายของตับอ่อน
ช่วยแพ็คกับแล็ปแพช แล็ปแพช คือแผ่นฟองน้ำผ่าตัดสำหรับพันรอบอวัยวะในช่องท้องระหว่างการผ่าตัดหรือดูดซับของเสีย แล้วพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายล่ะ ทำการแพ็คค่ะ มีที่อื่นด้วย เดี๋ยวก่อน ยังมีเลือดออก แม้ว่าจะทำการแพ็คที่ตับแล้วก็ตาม
ดูเหมือนว่าจะมีความเสียหายที่เวนาคาวา
ยากมากที่จะเข้าไปถึงเวนาคาวาด้วยการผ่าตัดส่องกล้อง รอนนี่มีวิธีอื่นอีกไหม
คุณต้องไปที่นั่นโดยการผ่านทางสเตอร์โนโทมี
ผู้ป่วยจะสามารถทนได้ไหม
เราจะต้องทำการรักษาให้อย่างรวดเร็วที่สุด ฉันจะเช็ควิเคราะห์พลังงานชีวิตของเขา
เราจะทำแผลที่หน้าอกและซ่อมแซม ไอ วี ซี ไอ วี ซี คือรองลงมาจากเวนาคาวา หมอซันช่วยตัดเวนาคาวาที่อยู่ใต้ตับด้วย อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้ว่ามีเลือดออก แต่ตอนนี้เขาอยากทำสโตโนโทมีด้วยเหรอ ฉันควรหยุดเขาไหม มีด คุณพยาบาลครับ ช่วยดึงแต่ละด้านไว้ด้วย ก๊อต คลิป เริ่มเย็บทันที เกิดอะไรขึ้น เพิ่งเคยเห็น เขาทำการควบคุมเลือดของวีนาคาวาได้เรียบร้อย ตัด หมอซันครับ หา คุณสบายดีใช่ไหม ครับ ผมสบายดี ทุกคนโอเคไหม ค่ะ พวกเราโอเค ไปต่อที่ส่วนอื่นกันเถอะ